เขาสาวป๊อกพูดอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้ คนเราอะ ตอนดีก็ดีด้วยกัน เวลาพอไม่สมหวังก็พูดจา มันเป็นคนละทิศคนละทาง แล้วคนไทยคบดูแล้วกันว่าสาวคนนี้เป็นยังไง ผมอะ พูดจริงทำจริง ไม่ใช่พูดเอาหน้ามือไปหลังมือ มันใช้ไม่ได้
นี่แหละครับไฮไลท์ป๋าต๋องขอชี้แจงนะครับนะ ก่อนจะฟังคลิปเต็มของป๋าต๋องผมกะขออธิบายนิดนึงนะครับ สำหรับคู่รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวรักข้ามโขงนี่แหละครับ สาวลาวหนุ่มไทย ถ้าไปกันบ่ได้คู่รักคู่ใด บ่เข้าใจกันทะเลาะกันก็มาขอระบายชี้แจง ในช่องเฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันได้นะครับ บ่ว่าสาวลาวหนุ่มไทยนะครับ ผมยินดีเป็นสื่อกลางเนาะครับเนาะ ขอเพียงบ่หลอกต้มกันนะครับ ให้เข้าใจกัน ถ้าบ่รักก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะครับ แต่เรื่องราวของท่านทะเลาะกันบ่มีไผรู้หรอกครับรู้แต่ท่านสองคนนั่นแหละ แต่ว่าก็จะชี้แจงก็ชี้แจงได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นมาฟังคลิปเต็มของป๋าต๋องครับ เชิญฟังครับ
ดีฟังผมนะ สาวป๊อกเนี่ยผมว่าเขาพูดจาใช้ไม่ได้อะ ตอนที่ผมบอกว่าผมจะโอนเงินไปให้ ตอนที่คบกันน่ะ ผมก็โอนให้ทุกอาทิตย์ จริงอย่างเขาพูด แต่ผมโอนให้ได้ทุกอาทิตย์ และตอนนี้ในเมื่อผมเลิกกันแล้ว เราคบกันเหมือนพี่เหมือนน้อง แต่ผมก็พูดไปว่า ผมจะโอนให้ลูกคุณน่ะ เดือนไหนผมอยากโอน ผมก็โอน แต่วันนั้นน่ะ ผมจะโอนเงินให้เขาแต่บัญชีผมอะ ผมลบเบอร์เขาไปหมดแล้วไงเฟซก็ไปหมดแล้ว ทีนี้ผมก็เข้าไปหาเขาใหม่ ในเมื่อผมมีผู้หญิงอื่นแล้ว ผมก็ไม่อยากให้เขารู้เรื่อง ผมก็จะโอนให้เขาวันนั้นว่าจะโอนให้เขาก็คุยโทรศัพท์กับเขา แต่นี้ก็จะถามหมายเลขบัญชีเขาอยู่ๆโทรศัพท์เขาตัดหายไป แล้วผมก็ส่งข้อความ ไปให้เขาแล้วเขาก็ไม่ตอบผม แล้วเขาลงคลิปอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้ ผมอะนะ ไปทำบุญไปทำแจกของก็ผมไปสนุกเฮฮาแต่เรื่องที่ว่าผมจะโอนเงินไปให้ลูกเขาอะค่านมอะผมก็โอนให้ แต่วันนั้นน่ะ ผมโทรไปหาเขาเขาบอกบัญชีเขา ผมจะขอหมายเลขบัญชีเขาแต่โทรศัพท์เขาตัดอะแล้วผมจะไปโอนให้ใครอะ เอ็ดดี้คิดเอาแล้วกัน ผมอะไปเที่ยวไปกินกันหมดมากกว่านั้น ผมจะโอนเงินให้ค่าเด็กค่านมเด็กอะมันจิ๊บจ้อยสำหรับผม แต่เขาสาวป๊อกพูดอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้ คนเราอะ ตอนดีก็ดีด้วยกัน เวลาพอไม่สมหวังก็พูดจา มันเป็นคนละทิศคนละทาง แล้วคนไทยคบดูแล้วกันว่าสาวคนนี้เป็นยังไง ผมอะ พูดจริงทำจริง ไม่ใช่พูดเอาหน้ามือไปหลังมือ มันใช้ไม่ได้ พูดจาอย่างเงี้ยถือว่า ผมไม่ชอบครับ ดูเอาแล้วกันผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไง ดูคลิปตั้งแต่ผมไปหาเขาใหม่ๆแล้วกัน จนจบคลิปอะ แล้วคุณจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไง สำหรับผมมาโอนค่าเงินค่านมให้ลูกเขาอะจิ๊บจ้อยสำหรับผม แต่หมายเลขบัญชีผมว่ามันไม่มี หมายเลขบัญชีสาวป๊อกอะมันไม่มีเพราะผมลบไปหมดแล้ว คุณคงเข้าใจด้วย โอ้โห พูดอย่างนี้มันเสียความรู้สึก เราเลิกกันก็เหมือนพี่เหมือนน้อง ผมก็บอกในคลิปไปแล้ว อย่างเอ็ดดี้เขาก็พูดถูกนะ ตอนที่คบกันใหม่ๆ ผมก็โอนให้อาทิตย์ละ 1,000 อย่างที่เขาพูด แต่นี่ตอนที่ผมบอกว่าผมคบกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ผมก็จะโอนค่านมให้ลูกเขา แต่ผมจะโอนตอนไหนมันก็เรื่องของผม ผมทำงาน ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำงาน แล้วผมโทรหาเขาอะ ก็คุยกันแป๊บ แล้วก็จะถามเขาให้ส่งหมายเลขบัญชีมา โทรศัพท์เขาตัด แล้วผมจะไปส่งให้ใครอะ คุณก็ลองคิดเอาแล้วกัน คนฟังหรือคนอะไรเขาจะวิจารณ์ผมยังไงอะ ผมไม่สนใจอะ เพราะผมเป็นคนจริงจัง ไม่ใช่จิงโจ้อย่างคนพูด พิจารณาเอาแล้วกัน ขอบคุณมาก ผมต๋องลพบุรีครับ
นี่แหละครับ ฟังคลิปจบแล้ว ไผผิดไผถูกไม่รู้นะครับ ที่รู้กะคนสองคนเท่านั้นเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมเป็นตัวกลางนะครับ ส่วน FC แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจกะรู้นิสัยสาวลาวหรือหนุ่มไทยดีนะครับ แต่ละคนนี่กะแยกแยะได้เนาะครับ FC บางคนกะฉลาดนะครับ ติดตามหนุ่มไทยสาวลาวหลายๆ คู่เนาะครับเนาะ แยกแยะออกว่าผู้ใดเป็นจั่งใดเนาะครับ ส่วนความผิดหวังหรือบ่เข้าใจกันก็อยากให้เข้าใจกันเนาะครับ ไปพุ้นกินปลามาพี้กินข้าว ฮักแพงกันคือเก่านะครับ ความรักมันก็มีอกหักและสมหวังเนาะครับ คู่ใดบ่สมหวังก็เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลุงเป็นหลานกันได้คือเก่าเนาะครับ บ่ได้ไปมีปัญหาบาดหมางกันปานนั้นเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ชี้แจงให้เข้าใจกันนะครับ พาดพิงกันเล็กน้อยก็น่าจะบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ สำหรับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวหลายๆ คู่ก็ยังบ่ทันสมหวังอยู่ครับ ปีที่แล้ว มาปีนี้ก็เพิ่งจะสมหวังไปคู่เดียวเนาะครับ ส่วนที่จีบกันอยู่ก็ให้ประคับประคองกันเนาะครับ โอนน้อยๆ สมมาพาควรเนาะครับ หนุ่มไทยก็ระมัดระวังในการโอนเงินนะครับ ในฐานะผมเป็นคนไทยนำกันก็อยากดึงสติกัน การซ่อยเหลือบ่ทันได้เป็นลูกเป็นเมียก็ให้ซ่อยเหลือสมมาพาควรนะครับ ถ้าเฮาเบิดตนเบิดโตมาเขาก็มาเปิดใจใหม่นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมเว้าบ่ต้องเชื่อผม ผมเว้าหลายๆ คลิป ให้ท่านลองผิดลองถูกด้วยตนเอง ว่ามันสิเป็นแบบใด สำหรับรักข้ามโขงเนี่ย รักออนไลน์มันยากนะครับ เรื่องอายุ ผมเว้าทุกคลิป ถ้าอายุห่างกันแล้ว เฮาอายุ 60 50 60 70 มันบ่มีสาวส่ำน้อยประเทศใดหรอกครับ สิมามักคนอายุ 50 60 70 เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจนะครับ รักต่างวัยมันยากนะครับ ระหว่างสาวลาวหนุ่มไทย แม้แต่บางคนข้ามไปหาเป็น 4-5 มื้อ 6 มื้อก็ยังผิดพลาดกลับมาเนาะครับเนาะ บางคนลงทุนซื้อโทรศัพท์ แม้กระทั่งซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ยังบ่ได้ใจสาวนะครับ เขายังมาเปิดใจใหม่นะครับ สุดท้ายก็เจ็บช้ำน้ำใจ อกหัก เสียทั้งเงิน เสียทั้งทอง เสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพจิต ความดันต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวให้พิจารณาดีๆ นะครับ ให้ดูตัวเรานะครับเนาะ อันนี้บ่แม่นสอนกันนะครับ ด้วยความเคารพ จากประสบการณ์ในการทำคลิปกับรักต่างวัยสาวลาวหนุ่มไทยอายุห่างกันมันยากครับ สวัสดีครับ